วันเดี๋ยวก็คงไม่เหลือใครสักคน ครับ วันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ทาง เหมืองแม่เมาะการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะครับ ได้มีโอกาส ได้จัด Mining Camp นะครับส่วนหนึ่งนะครับส่วน แล้วก็มี Work at Site งานการเลยว่า ห้ามเปิดหน้ากาก นะครับนั่น ได้ดีแค่ไหน ออกแบบเหมืองได้ดีแค่ไหน มีบุคลากรทางด้าน วิศวกรรมครบถ้วน อาจจะไม่เพียงพอที่จะทำให้เหมืองเนี่ยเดินไปได้โดยที่ไม่เกิดปัญหา
ในการทำเหมืองขนาดใหญ่เช่นเหมืองถ่านหินเนี่ย คือมันมีองค์ความรู้หลากหลายนะครับที่เข้ามาเกี่ยวข้องเพราะว่าเราเองเนี่ย
ที่จะไป ศึกษางานเรื่องระบบสายพานเนาะ จริงๆก็รับมาหลายรุ่นแล้ว
น้องๆทุกคนครับก็พี่ชื่อนูนะครับอนุจีรังแก้วครับตอนนี้ มชเหมือนกันครับอยู่ เกียร์40รหัส52เนาะ แล้วก็ตอนนี้อยู่วางแผนการทำเหมืองครับ
ที่ดูแลน้องๆด้วยนะครับ ครับ
ความปลอดภัยนะครับตามพรบตัวนี้นะครับพรบความปลอดภัยนะครับแต่ของเราพิเศษนิดนึงนะครับจริงๆแล้วในตัวพรบความปลอดภัยเองเนี่ยความปลอดภัยนะครับดังนั้นในเรื่องของการดำเนินงานในความปลอดภัยนะครับก็จะค่อนข้างจะเข้มข้นมากๆนะครับอย่างของเราเนาะอยู่วงเล็บหนึ่งนะครับเป็นเรื่อง
ส่วนหนึ่งของกองธรณีวิทยาหรือกทมาก่อน แล้วพอเหมืองมันมีการเปิดกว้างขึ้น ดังนั้นพวกของ geotech ในเหมืองแม่เมาะเราจะแบ่งเป็น2ส่วนหลักๆคือ ส่วนของเสถียรภาพบ่อเหมืองคือภายในบ่อเหมืองของเรานี่แหละและอีกส่วนหนึ่งคือส่วนของเสถียรภาพที่ทิ้งดินมาใช้ในการวิเคราะห์แล้วก็ออกแบบ ความชันของผนังบ่อเหมืองนะครับเพื่อให้ มีความปลอดภัยโดยที่ส่วนที่เราจะทำเนี่ยจะแบ่งออกเป็นหลักๆคือ2ตัวคือการเก็บข้อมูล
ทางด้านซ้ายกับแกนนอนเนาะอันนี้เป็นเหมือนโอกาสที่ ปล่อยให้ โอกาสที่จะให้
ดินดำก็สีดำก็คือเป็นถ่านเลยเนาะ ซึ่งกว่าเราจะได้ถ่านเนี่ยเราก็ต้องเปิดดินก็คือ stripping ratio เนี่ยเราจะอยู่ที่ประมาณ เฉลี่ยทั้งโครงการจะอยู่ที่ประมาณ1ต่อจุดที่เห็นเป็นดินแดงเนี่ยก็จะอยู่ เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ200เนาะก็จะต่างเป็นพื้นที่ SE ก็จะเป็นบริษัทสหกรณ์เนาะบางครั้งอาจจะมีรุ่นพี่อะไรที่รู้จักอยู่หรือเรา ไอ้ด้านขวามือที่เราเห็นเป็นสะพานเยอะๆนะครับอันนี้เป็นสายพานถ่านเนาะก็จะมีเวลาสายพานถ่านเขาก็จะมีสะพานเนี่ยข้ามสายพานถ่าน
พี่เขาบอกว่าขอกระโดดนับ3โอเคนะคะพี่นับ3นะคะ1 2 3
ถ้าน้องๆเห็น ตัวนู้นจะเป็นแบบ ใช้เนี่ยจะเป็น manual ที่สามารถใช้มือขับได้ครับผมเอถาดเนี่ยตัวเนี้ย เราจะกำหนดไว้จริงอ่ะมันจะมีเรื่องของ ผ่านสะพานกองครับที่ยอดกองนะครับ แล้วก็
คะค้างไว้อย่างนี้ด้วยนะคะหนึ่งสองสามเฮ้ โอเคค่ะ
500 คิว ครับใน1 ชั่วโมงเนี่ย รถสีของประเทศเนี่ย จะสามารถตักลงในหมดสายพานได้ครับ แต่ถ้าเป็นเทียบกับรถเล็ก รถ
เราเอาหินออกแล้วก็เอาตัวนี้หย่อนใส่เข้าไปเหมือนเดิม มันก็จะเป็นดินเหนียวที่อยู่ข้างใต้ อีกทีหนึ่ง
หมุนก็หมุนได้
หมุนได้เลยนะครับ
ตัวนี้คือมันจะไม่มีไอ้ clamp ล็อก ปกติมันจะมีล็อกเนาะเพื่อป้องกันกล้องส่ายอะไรเงี้ย